สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด โรงเรียนจีนผุดชุดนักเรียนไฮเทคติดตามเด็กๆทุกฝีก้าว แอบหลับยังรู้เลย ล้ำเทคโนโลยีโรงเรียนประเทศจีนใช้ชุดนักเรียนไฮเทค ไว้คอยสอดส่องติดตามเด็กๆทุกฝีก้าว เพื่อความปลอดภัย ผู้ปกครองก็สามารถดูได้ด้วย แม้กระทั่งแอบหลับยังรู้เลย เว็บไซต์ อ็อดดิตี้เซนทรัล รายงานว่ามณฑลกุ้ยโจวประเทศจีน มีโรงเรียนจำนวน 11 โรงเรียน ได้เริ่มเปิดตัวใช้เครื่องแบบนักเรียน hi-tech ฝังไมโครชิปที่สามารถติดตาม และจับดูบรรดานักเรียนได้ ซึ่งออกแบบและพัฒนาโดยบริษัทเทคโนโลยีกวนหยูในมณฑลกุ้ยโจว โดยชุดดังกล่าวมีการฝังไมโครชิป 2 ชิ้น ที่บริเวณแผ่นรองไหล่ทำให้ทั้งทางคุณครูและผู้ปกครอง สามารถคอยสอดส่องดูเด็กๆได้ตลอดเวลานอกจากนี้ยังมีระบบ GPS ติดตามการเคลื่อนที่หากเด็กๆออกไปนอกห้องหรือนอกพื้นที่ โดยไม่ได้รับอนุญาตก็จะมีสัญญาณเตือน หรือแม้กระทั่งเด็กนักเรียนแอบหลับในชั้นเรียน ก็สามารถทราบได้ทันที ทางผู้ปกครองที่อยู่ที่บ้านสามารถรับรู้พฤติกรรมต่างๆของลูก เมื่ออยู่ที่โรงเรียนได้ตลอด ผ่านทางแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือ ที่เชื่อมต่อกับระบบของชุดนักเรียน โดยทางบริษัทเทคโนโลยีเผยว่าชุดนักเรียน hi-tech นี้เน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นพิเศษ ด้วยระบบจัดการอัจฉริยะทั้งหมดนี้ ก็เพื่อผลประโยชน์แก่เด็กนักเรียน คุณครูและผู้ปกครอง อย่างไรก็ตามค่ะ ภายหลังจากการเปิดตัวออกมา ก็มีทั้งส่วนที่ชอบและไม่ชอบ โดยฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยระบุว่าเป็นการล่วงล้ำสิทธิและความเป็นส่วนตัวของเด็กมากเกินไป หากคุณเป็นเด็ก คุณอยากจะถูกจับตามองตลอด 24 ชั่วโมงหรือไม่ ซึ่งต่อมาทางบริษัทได้ออกมาตอบถึงคอมเมนต์ดังกล่าวว่า ทางบริษัทเคารพการเป็นส่วนตัว ฉะนั้นชุดเครื่องแบบนักเรียน hi-tech นี้จะไม่ได้ติดตามเด็กๆตลอดเวลา ทั้งนี้ทั้งนั้นทางด้านหลินจงอูครูใหญ่ของหนึ่งในโรงเรียนที่เข้าร่วมใช้เครื่องแบบ hi-tech ดังกล่าว ได้ออกมาเผยว่าทางโรงเรียนมีสิทธิ์ที่จะรับรู้ความเคลื่อนไหวของเด็กนักเรียนที่อยู่ในการปกครองตลอดเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อความปลอดภัย หากเด็กนักเรียนโดดเรียนหรือหายตัวไป ก็สามารถระบุพิกัดของเด็กได้ เพราะเหตุนี้จึงตัดสินใจใช้เครื่องแบบดังกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกระปุก .com อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ